สวัสดีครับมาดู อี พี ที่เจ็ดของแต้มมาตรฐานพบกับย่อสั้นนะครับมาตรฐานพบย่อสั้น ตัวนี้ก็จะขึ้นมาต่อเนื่องจากชุด อี พี ที่หนึ่งถึงหกนะครับเป็นแยกสำคัญอีกแยกหนึ่ง ขึ้นมาทรงนี้ทรงดาว รับกองโจร ย่อสั้นเต็มรูปพุ่งหัวยกก้อน เตรียมแย่สองจาก อี พี ที่หนึ่งถึงหกก็คือเขาต่อมานี่แล้วดักกินตัวนี้นะ ทีนี้ เขาไม่ต่อเขาปิดทีนี้ ให้เราเดินอย่างนี้นะครับเป็นทรงสามเหลี่ยม กึ่งปุ้มกึ่งสามเหลี่ยมนะครับ ทีนี้ ประเด็นแรกที่จะเกิดขึ้นเราจะไล่จากขวาไปซ้ายนะครับ สามมาแปดก่อนโดนอะไรก็จะโดนแหย่เข้าไปตัวนี้ มีกินอย่างนี้กับกินอย่างนี้นะครับจำเป็นต้องกินก็ต้องกินตัวนี้ กินมานี่กินมานี่เรากินสองไปทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะขยายออกมาเพื่อที่จะรอค่าฮอตเรา ให้เราต่อตัวนี้เลยนะครับ ต่อตัวนี้เลยนะครับเขาก็จะฆ่าฮอต ฆ่าฮอตไปเราก็จะต่อขึ้นไป ถ้าเข้ามานี่ก็ขึ้นมานี่ เข้ามานี่ก็ขึ้นมานี่ก็ได้แต่ถ้าอยากให้สวย อ่าสวยๆหน่อยก็เดินให้กินสองเลย แล้วก็ จบแยกนี้นะครับ นะครับต่อแยกต่อไป ค่อยๆไปทีละแยกนะครับ มานี่ ไปนี่นะครับขึ้นมานี่ รองรับนี่ ปิดสามเหลี่ยม มานี่โดนต่อเมื่อกี้กินมานี่เนาะคราวนี้กินมานี่ กินมานี่เราก็กินสองไปนี่เลย ตัวนี้เป็นฮอตนะ ต่อไม่ได้เพราะว่าต่อกินมาก็โดนกินกลับก็เลยต้องขยายตัวนี้ก่อนรอต่อฝั่งนี้แล้วก็ไปค้ำไว้ต่อไม่ได้อีกเพราะว่ากินมาก็กินกลับ ก็น่าจะเป็นทับมานี่ก็โดนต่อสอง เพราะว่าตัวนี้เป็นฮอตนะครับ ก็จะเดินก็น่าจะเดินตัวนี้แหละดีที่สุดนะครับต่อฝั่งนี้ แต่ก็ไม่มีผลอะไร โล่งเป็นทุ่งเลยไปเข้าฮอตได้สบายตัวนี้จะไม่อธิบายเยอะนะครับเราชนะชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ คนที่นำไปเดินต่อก็น่าจะไม่มีปัญหานอกจากจะพลาดจริงๆถึงจะถึงจะไม่ชนะนะครับโอเค ไปนี่ มานี่เผื่อกองโจร มานี่ยกไป ปิดสามเหลี่ยม อ่าเมื่อกี้นี่สามมาแปดโดนไปสองแยกแล้วเนาะทีนี้ขึ้นตัวนี้มา ให้เราขึ้นไปค้ำไว้นะครับ ถ้าเขาขึ้นมานี่ก็ต่อสามเห็นไหมหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ ถ้าเขาขึ้นสามมาแปดนะ ถ้าเขาขึ้นตัวนี้มาแล้วก็ไปนี่ถ้าเขาขึ้นสามมาแปดอยู่ก็ต่อสามเลย หนึ่งสองสามนะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นตัวนี้มาก็ แย่สองซะ เขาก็จะขึ้นมาค้ำบีบสี่ก้อนนี้ให้กระดิกไม่ได้ ตัวนี้เรากระดิกไม่ได้เลยนะครับหกหกเบี้ยตัวนี้เหลือตัวเดียวกินเดินได้ก็คือตัวนี้เขาก็จะมาบีบเพื่อแย่สอง ไปเขาก็แย่สอง แย่สอง อ่าถ้าเขาเลือกกินทางนี้ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเราจะเดินปิดแล้วเข้าฮอตได้โล่งเลย ช้อยนี้ไม่น่าเลือก ถ้าเป็นใครเขาก็ไม่น่าเลือกนะครับ เขาน่าจะเลือกฝั่งนี้มากกว่ากินสองเข้าฮอต นะครับเราก็กินหนึ่งเราก็เดินเข้าฮอตซะ มีสองกรณีคือกินด้วยกันกับเดินหนีเดินหนีเอากินด้วยกันก่อนกินด้วยกันก็คือต่างคนต่างกิน กินมานี่นะครับต่างคนต่างกินกินมานี่ คราวนี้เราก็ เดินขึ้นไปนี่ทำท่าจะไปเข้าฮอตเขาก็จะไปยึดตัวนี้ไว้ไม่ให้เราข้ามเส้น เราก็มาขึงตัวนี้ไว้นะครับ ขึงตัวนี้ไว้ถ้าฮอต ขยับตัว ตั้งแต่ตัวนี้เลยโดนแทงเข้าไป กินมานี่กินเข้าฮอตไล่บี้เบี้ยจบ หรือเดินเลยมานี่เราก็แหย่ให้กินกลับไปแล้วก็ไปบี้ตัวนี้เหมือนเดิม คือฮอตขยับออกมาไม่ได้แล้วนะครับฮอตตัวนี้ตายแล้ว ถ้ามานี่ก็ ยึด รอให้ฮอตขยับออกมาก็โดนแผนเดิมก็คือเดินให้กินกลับมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาต่อตัวนี้นะครับ ทีนี้ท่านนี้นี่มานี่แล้วให้เราไล่นะครับไล่ ไล่ปุ๊บมานี่ มานี่ปุ๊บให้เราขึ้นนี่นะครับ จำภาพตรงนี้ไว้นะนะครับ ถ้าฮอต ถ้าฮอตออกมาแม้แต่ก้าวเดียวตั้งแต่ตรงนี้โดนต่อสองเลย โดนต่อสองหรือเดินเลยมานี่เราก็จะต่อให้สวิงกลับมาอยู่ตรงนี้เพื่อต่อสองนะครับ ฮอตออกไม่ได้กรณีแรกฮอตออกไม่ได้ กรณีที่สองเดินขึ้นมานี่เราเดินให้กินเลย เราเดินให้กินนะครับถ้า ถ้าเขาเลือกกินหนีมาอย่างนี้ ให้เราต่อฮอตมาทางนี้และเราก็ สวิงกลับมาทางนี้ นะครับแล้วเราเขาลงมานี่เราก็มาดักเรียบร้อยเขาฮอตไม่ได้นะครับ เขาฮอตไม่ได้ ตัวนี้อยู่นี่โอเคโทษที่มีฮอตสองตัวนะครับ มีฮอตสองตัว ตัวนี้ มาไม่ได้แล้วเนาะ โดนต่อสองหมด ออกมาก็ทีนี้เมื่อกี้เลือกกินตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้ล่ะถ้าเลือกเอาฮอตกินล่ะถ้าเลือกเอาฮอตกิน ก็จะโดนต่อสาม นะครับต่อสามเลย นะครับกรณีนี้แพ้หมดนะครับถ้าออกมาตัวนี้ก็เหลืออีกกรณีหนึ่งก็คือตัวเดินเดินตัวนี้นะครับ เขาเดินตัวนี้ให้เราขึ้นมาตัวนี้นะครับ ให้เราขึ้นมาตัวนี้ มานี่ปุ๊บให้เรา ขึ้นมานี่ นะครับระหว่างนี้ถ้าฮอตออกมาอย่างที่ว่าอยู่นี่ก็จะโดนนี่หรือมานี่ก็จะโดนสวิงกลับไปแล้วก็มาตัวนี้นะครับ หรือมาจับกินก็จะโดนนี่ให้กิน แล้วก็จะโดนฆ่าก็จะแพ้นะครับ โอเคเนาะฮอตกระดิกไม่ได้ เหลือตัวนี้ที่จะเดินมานี่หรือมานี่นะครับถ้ามานี่ให้เรามากดตัวนี้ ถ้าฮอตออกมาก็โดนแผนอย่างที่ว่านะครับ ออกมาก็วิ่งนี่วิ่งนี่หรือมาจับนี่ก็จะโดนนี่ นี่อ่าครับอันนี้อันนี้คือแพ้หมดนะครับ ทีนี้ถ้ากรณีตัวนี้มานี่ล่ะนี่เราก็จะไล่นี่นะครับ ถ้าฮอตออกมาก็ยังโดนแผนเดิมนะยังยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เขาจะเดินมานี่ปุ๊บก็เรามายึดตัวนี้ก็รอฮอตสวิงออกมานะครับสวิงมาก็โดนแผนอย่างที่ว่าหมดก็คืออย่างเช่นมาจับนี่เขาจะโดนนี่ โดนนี่ เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นฮอตนะครับอันนี้ก็จะแพ้เราไป สำหรับแยก อันนี้เป็นแยกที่กินด้วยกัน แยกที่กินด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกรณีที่ไม่กินร่วมนะครับ มาดูกรณีที่ไม่กินร่วม ก็คือกรณีที่เดินหนีนะครับ กรณีที่เดินหนีขึ้นไปสามเหลี่ยม เต็มรูป พุ่งหัวเตรียมต่อสองปิดสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม ขึ้นมาค้ำ ขึ้นมาเตรียมแย่สองค้ำ อ่านะครับ ขึ้นมานี่ หลบนี่มานี่หลบนี่ต่อสอง กินสอง อ่า อันนี้อันนี้เข้าฮอตอันนี้ก็เข้าฮอต อ่าจากแยกที่ผ่านมาคือกินด้วยกันก็มีเฉลยไปแล้ว กรณีที่ไม่กินร่วมก็คือกรณีที่หนีถ้าหนีมานี่ก็ไม่คุ้มเนาะเพราะว่าเราจะโดนกดนี่เราจะเดินกดนี่เขาก็มากินด้วยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็เสียเปรียบนะครับเขาน่าจะเลือกทางที่ว่าเข้ามุมดีกว่า เข้ามุมก็ให้เราแยกไปทางนี้นะครับเขาก็จะมาดักหน้าเรา เราก็จะพยายามไปฆ่าฮอตเดินมานี่นะครับ เขาก็จะเดินมานี่เพื่อให้เราฆ่าไม่ได้ เพราะเราถ้าฆ่าไปกินไปกินมาก็โดนต่ออยู่ดี ทีนี้เราก็จะออกมาทางนี้นะครับ พอออกมาทางนี้ปุ๊บเขาก็จะยึดสายนี้ไว้อยู่เราก็ดึงลงมาตัวนี้นะครับ ข้ามไปนี้ไม่ได้นะเพราะจะโดนต่อนะครับก็เลยต้องอยู่แถวๆนี้พออยู่แถวนี้เราก็ขึ้นมา เขาก็ลงมานี่อีกนะครับเราก็ขึ้นไป มีอยู่สองกรณีก็คือขึ้นไปบี้ตัวนี้กินเพื่อกินฟรีเพราะว่าเราเดินนี่ไม่ได้เนาะ กลับมาเดินไล่กินตัวนี้ พอเป็นกรณีแรกก่อนกรณีแรกก็คือไล่บี้กินตัวนี้เราไม่ต้องเดินหนีไปนะครับให้เราเราเดินให้กินสองเลย เราเดินให้กินสองเลย เรากินตัวนี้มานะครับตัวนี้ออกมาไม่ได้โดนกิน และตัวนี้ขึ้นมาไม่ได้โดนกินสองนะครับ ตัวนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับ เมื่อกี้เดินมานี่เนาะแล้วก็โดนตัวนี้ไปนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ถ้าไม่บี้ตัวนี้ ถ้าเดินมานี่ล่ะเราก็หนีไป มาจับนี้ปุ๊บเราก็หนีไป เราก็ไปอุดไว้นะครับอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะวิ่งสวนขึ้นมาเพื่อว่าให้ตัวนี้ค้ำสองตัวนี้ไว้กระเดกไม่ได้นะครับ แล้วก็ลงไปเข้าฮอตเข้าลงมานี่ พอเขาลงมานี่ปุ๊บวิธีแก้ก็คือเราเดินให้ตัวนี้กินเลยนะครับ ให้เบี้ยตัวนี้กินเขาจะเอาฮอตกินก่อนหรือจะเอาเบี้ยกินก่อน ก็ลงลักษณะเดิมนะครับ สมมติว่าเขาเอาฮอตกินก่อนใช่ไหม เราก็ไปเข้าฮอต เขาก็จะเอาเบี้ยกินแล้วก็กินหนึ่งสองตามมาเหมือนเดิมนะครับหรือ หรือเขาเอา เอาเบี้ยกินก่อน เราก็เข้าฮอตเหมือนเดิม เขาก็กินมานี่ เราก็กินสองอันนี้เราก็จะชนะไปนะครับผมโอเคครับ